ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปจับเวลาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า GPSLAPS นะครับ ตัวนี้จะจับเวลาโดยใช้ตำแหน่ง GPS นะครับ ก็จะต่างกับนาฬิกาจับเวลาทั่วไปนะครับ ก็มันเหมาะสำหรับการจับเวลาอะไรก็ได้ที่เคลื่อนที่นะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาไปใช้จริงๆก็คือใช้สำหรับซ้อมกีฬานะครับ อย่างเช่น จักรยานหรือว่า ขับรถแข่งนะครับ หรือว่าโกคาร์ทหรือวิ่งอะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งหรือว่าเคลื่อนที่เป็นรอบนะครับ มันก็จะจับเวลาเป็นรอบให้นะครับตัวนี้เท่าที่ผมลองมานี่คือก็เป็นแอปที่ work สุดแล้วที่ใช้ GPS จับเวลานะครับแต่ว่า ตัวนี้โหลดได้จาก Google App นะครับ ชื่อว่า gpslaps มี S นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีข้อจำกัดอันนึงก็คือว่า <coughs> โทรศัพท์ที่จะใช้นะครับ คือต้องมีปุ่มเมนูนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้นะครับ อย่างเนี้ยเข้าแอปมาแล้วเนี่ย ก็มันจะให้กด Raise เมนูนะครับ ถ้าเราไม่มีปุ่มเมนูเราก็จะเข้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอันนี้พอดีว่าผมมีโทรศัพท์เก่าเครื่องหนึ่งนะครับ ก็มีปุ่มเมนูมันก็จะใช้ได้นะครับ จะลอง มีปุ่มเมนูตรงนี้นะครับเมื่อจะเข้าเมนูก็ไปเซตต่างๆได้ เข้าไป setting เข้าไปสร้าง track ได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไป setting ก็จะมีเมนูการตั้งค่าทั่วไปนะครับ เอาติ๊กไปทำไมเนี่ย ก็จะมีการตั้งค่าหน้าจอนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เราควรจะเปิด Screen On ไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตั้งหน่วย Mile per hour ซึ่งถ้าเราไม่ติ๊กก็เป็นกิโลเมตรนะครับ ก็ความสว่างหน้าจอ มันมีแค่นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวก็ออกก่อนเริ่มแรกมานะครับ จะใช้งานเนี่ย เราต้องสร้าง lap ก่อนนะครับ ไอ้สร้าง track ที่เราจะใช้จับเวลานะครับไอ้ตัวนี้มันเหมาะสำหรับจับเวลาต่อรอบนะครับ อะไรก็ได้ที่วิ่งวนเป็นรอบๆรอบๆมันก็จับมาให้เป็นรอบเวลาต่อรอบนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับฝึกซ้อมได้นะครับเริ่มแรกเราต้องสร้าง track ก่อนนะครับ ก็มาที่ edit track นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็น track ที่สร้างไว้แล้วนะครับ อันนี้จะสร้างใหม่อันหนึ่งนะครับ ที่ add track นะครับ เอ๊ะนี่ทำไมมันเอา ตำแหน่งผมไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอเคเมื่อกี้ไปเอาตำแหน่งของ สัญญาณโทรศัพท์ ได้แล้ว ทีนี้ พอเข้าเมนูนี้มามันจะเป็นแผนที่นะครับ ก็ <coughs> ตรงนี้เราก็จะกำหนดแล้วว่าเราจะจับเวลา section ตรงไหนนะครับ การตั้งค่าเนี่ยครับ ก็ต้องเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ add line นะครับ ตรงนี้จะเป็น เส้นที่กำหนดว่าจุดสตาร์ท เส้นที่จะจับเวลานะครับ อย่างอันนี้ผมจะวิ่ง เดี๋ยวผมจะวิ่ง วนรอบนี้นะครับ วนซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้จุด นี้เป็นจุดเริ่มนะครับ โอเค อันนี้ก็ได้จุดเริ่ม ก็ถ้าเราสร้างอย่างเงี้ย มันก็จะจับเวลาต่อรอบให้ ถ้าเราวนรอบเงี้ย มันก็จะว่า พอผ่านจุดทีนึง มันก็จะ เริ่มจับเวลา พอผ่านอีกทีนึงก็จับเวลาต่อรอบให้ แต่ว่าแอปตัวนี้มันมีข้อดีอีกอย่าง คือเราสามารถจะสร้าง <coughs> เป็น sector ก็ได้นะครับ section นะครับ ก็อย่างถ้ารอบนึงมันมีหลาย มันยาวเราอาจจะสร้างเป็น section สัก 2-3 section แล้วจับเวลาเทียบดูก็ได้ว่า section ไหนเราทำเวลาดี section ไหน เราเสียเวลาอะไรเงี้ย มันก็จะแบ่งเป็นย่อยๆ เราจะได้รู้ว่า ช่วงไหนเราควรจะปรับปรุงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวผม ลองสร้างไว้สัก 3 section นะครับ ถ้าไม่มี section เลยก็จะเป็นรอบเดียว เดี๋ยวเอา section แรกอยู่ตรงนี้ ต้องมา add line ก่อนนะครับ นี่เป็น section 1นะครับ ก็อีก section 1โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ save track นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ โอเคได้แล้ว ทีนี้เราจะเริ่มลองทดสอบนะครับ เวลาจะเริ่มใช้งานนะครับ เริ่มทดสอบ ก็มาที่ Lap Timer นะครับ แล้วก็เลือก track ที่เราจะใช้นะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตามันก็สวยนะครับ ก็น่าใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเริ่มวิ่งนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เริ่มจับ เพราะว่าเรายังไม่ได้วิ่งผ่านเส้นนะครับ เมื่อกี้เรา mark ไว้ก็คือเลี้ยวซ้ายไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะผ่านเส้น เริ่มต้นนะครับ เริ่มแล้วนะครับ อันนี้เริ่มจับเวลาต่อรอบแล้ว ตอนนี้เราอยู่ใน section 1นะครับ จริงๆเนี่ยเวลามันควรจะวิ่งให้เราเห็นด้วย แต่ว่าแอปนี้มันไม่ขึ้นนะครับ มันจะโชว์แค่เวลาที่มันจับแล้วนะครับ มันก็จะโชว์ความเร็วให้เห็นด้วยนะครับ นี่ผ่าน section แรกไปแล้วนะครับ จริงๆตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับพวกมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็คือปกติพวกรถแข่งหรือว่า มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์พวกนี้ จับเวลานะครับ แต่ปกติมันจะใช้แท็บใช้ เทคโนโลยีของสนามนะครับ ก็คือเวลาเราวิ่งผ่านสนามพวกมันก็จะ จับให้นะครับ ตัวนี้มันคงไม่แม่นยำเหมือนในของสนามนะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ ระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะผ่าน section 2 นะครับ ผ่าน section 2 ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเวลามาบอกนะครับว่า section 2 เราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราจะกำลังจะครบรอบแรกนะครับ ก็ครบรอบอันนี้รอบแรกนะครับ มันข้างบนซ้ายเนี่ยมันจะมีไฟเขียวๆแดงๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นตัว อันนี้เรารอบ2นะครับ อันนี้เวลาเราดีกว่ารอบแรกนะครับ -3 วินะครับ ไอไฟ ผมคิดว่ามันมีตัวบอกว่า ขณะนี้เรา วิ่งเร็วหรือช้ากว่ารอบแรก ไม่แน่ใจว่าไฟนี่มันเกี่ยวเปล่านะ แต่รอบนี้เราเร็วกว่ารอบแรกนะครับ ผมจะลองดูเมนูอีกทีผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า อันนี้ผ่าน section 2รอบ2นะครับ อันนี้เร็วกว่ารอบแรก11วินะครับ แล้วก็กำลังจะเข้า จบรอบ2นะครับ เรียบร้อยจบรอบ2เร็วกว่ารอบแรก15วิเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองขับช้าๆดูนะ ไฟก็ไม่เปลี่ยนเนาะ แสดงว่ามันไม่ได้เป็นตัว บอก นี่รอบนี้เราช้ากว่ารอบ base lap เรานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง หยุดก่อนนะครับ อันนี้ ผมดูเมนู มันมี peak hold กับ อ๋อตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ peak hold เนี่ยไฟเหลืองติดนะครับ ที่เราไม่ได้เปิดไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวบอกว่าเราช้าหรือเร็วกว่ารอบ base lap หรือเปล่านะครับ <coughs> โอเคทีนี้เรา อันนี้เป็นส่วนของจับเวลานะครับตัวนี้มันเป็น Data Logger ด้วย อันนี้เราวิ่งเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดู ข้อมูลที่เราวิ่งไว้นะครับ ที่เราวิ่ง track test ไว้นะ ตรงไม่ค่อยชัดนี่ มันจะมี logger อยู่นะครับ เป็น Data Logger นะครับ อันนี้เป็นที่เราวิ่งไว้เป็น log file นะครับ น่าปรากฏเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะแสดงความเร็วต่อรอบนะครับ ว่าช่วง section ช่วง อันนี้สีน้ำเงินนะครับ จะเป็น base lap นะครับ ก็สีแดงนะครับ จะเป็นอันนี้รอบแรกนะครับ อันนี้รอบ2นะครับ ก็เป็น base lap อย่างเดียวเพราะเราวิ่งแค่2รอบนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็โอ้เจ๋งทีเดียวครับ อันนี้เป็นแอปฟรีด้วย แล้วก็เอาไปใช้เล่นกันได้ แล้วก็เอาไปใช้ฝึกซ้อมได้นะครับ ก็มันจะเหมาะสำหรับการวิ่งเป็นรอบๆนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งเป็น route ยาวไม่ได้เป็นรอบเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือเราก็ต้องสร้างเป็น section ไว้นะครับ ก็จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งก็เป็น route ยาวนะครับ แล้วก็มันก็จะจับเวลาให้นะครับ แต่ว่าทีนี้มันจะไม่ได้จับเวลาตั้งแต่ตอนที่เราออกตัวนะมันจะจับเวลาตอนที่เราผ่าน section นะครับ ก็มันก็จะได้เหมือนกันแหละ ก็แค่ว่าไม่ใช่เวลาตอนออกตัวจริงๆแค่นั้นเอง ก็ <coughs> ถือว่าเป็นแอปที่มีประโยชน์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ก็ลองโหลดไปเล่นไปซ้อมกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาชมกันนะครับ สวัสดีครับ